ครับ ผู้ใดอยู่ฟ้อนเสิร์ฟ ฟ้อนเสิร์ฟคือตั้งแต่จบคอนเสิร์ตหลังเที่ยงคืน หลังจากจบคอนเสิร์ตปุ๊บ เป็นแม่นมเป็นหยังไปจั่งซี้ อันนี้คือกว่าจะได้เป็นลำเรื่องนักแสดงผู้นั้นผู้นี้ แล้วบัดนี้การลำเรื่องนี่ก็คือ ศิลปินแต่ละคนนี่ เพิ่นก็รับบทบาท เป็นครู เป็นเสนาอำมาตย์ เป็นกษัตริย์ เป็นนู่นนี่นั่นไปนะครับ นักแสดงเขาจะใส่บทละครนะครับ แสดงเป็นบทนั้นๆ โดยการลำให้ตีบทแตกนะครับ ฉะนั้นก็บ่ต้องดราม่าว่าผู้นั้นซะนั่นผู้นี้ซะนี่นะครับ การชมคลิปหรือการเบิ่งไลฟ์เนี่ยก็ชมเพื่ออรรถรสในการเพิ่มความสุข ความสนุกสนานให้ชีวิตแม่ บางคนนี่แบบคอมเมนต์แบบหูดับตับไหม้เลย บ่าวนนท์ถึงบ่อยากไลฟ์สดไง อยากจะเอาคลิปให้เบิ่งนะ แล้วก็บ่าวนนท์บ่ เดี๋ยวนี้บ่าวนนท์บ่อ่านคอมเมนต์ บ่ค่อยอ่านคอมเมนต์นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังกว่าจะได้เป็นลำเรื่อง กว่าสิได้เป็นตัวประกอบฉากนะครับ กว่าสิได้เห็นนะครับ
ถอดเบอร์มาบอกว่าบ่มีชุดนี้นั่นนี่นี่ ไม่นะคะ
นะครับ การคัดเลือกก็สิบ่แม่นมาเอาผู้นั้นผู้นี้ คือต้องถาม <coughs> องค์ประกอบของน้องพร้อม ว่าน้องพร้อมบ่ มีชุดบ่ อย่างขึ้นฉากเนี่ยต้องใส่ชุดเพชร น้องมีชุดพร้อมบ่ นู่นนี่นั่นบ่นะครับ เพราะว่าการฟ้อนเสิร์ฟหรือการขึ้นฉาก การขึ้นฉากหรือเป็นตัวประกอบเนี่ยจะต้องมีชุดเพชรเป็นของตัวเองนะครับ อันนี้คือฟ้อนเสิร์ฟ ฝนก็ตกบ่เซาพี่น้อง ผู้ใดมานะ
อ่ะ พร้อมกัน เซตสามอีก ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อันนี้คือการ
แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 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 แปด อ่ะ ลง เริ่มตั้งแต่เซตแรก ดึงขึ้น ดึงขึ้น ตีไพ่ดึงขึ้น